อะไรนะ
มันเป็นรูปปั้นรูปปึ้ง
คางคกนั่นน่ะ เคยเห็นไหมตัวจริง
อาโกคนเหรอ
ตัวใหญ่เลยเหรอ อืม เคยเห็นตัวจริงไหมคางคกตัวใหญ่ๆเนี่ย ฮะ เคยเห็นไหม
บ้านมันมีที่เดินไปอยู่นะ
พี่หอยไปตากแดด
เดินไปไหน
ตรงใจเนี่ย
ตรงบันได ย่าไม่เห็นตรงบันไดเลย
ถ้ามังกรต้องเอาอะ ถ้าเข้าคางคกอะ
เหมือนกันมั้ง ย่าก็
มีบึงใหญ่เลือก
เดี๋ยวบันไดเลื่อนอยู่ที่ไหน
อยู่ในท้องคางคก
โอ้ สูงนะต้องขึ้นไปต้อง
แต่คนหายไปไหน ใกล้ก่อน
ตรงนี้ก็เย็นอากาศดีมากร่มรื่นเลย
แบบนี้เหรอ